มื้อแรกนั่นล่ะที่ฝันเห็นเลา อั่น ย่างมา แต่ว่าเลาย่างมานี่ ที่แรกเป็นเลาอยู่ พอย่างมาใกล้สิฮอดเรานี่เป็นปู่ปะขาวแหมจ้ะ
โอ้ยโอ้ย
พอมาใกล้ๆเพิ่นเป็นปู่ผ้าขาวตอนเฮาตอนเลี้ยวเบิ่งเพิ่นป้าเป็นไอ้ก้า
จ้า จ้าเป็นไอ้กาอยู่ ใส่เสื้อยืดสีดำธรรมดานี่ล่ะ
บัด
พอเริ่มสิย่างมาใกล้เรา เพิ่นกลายเป็นปู่ปะขาว เพิ่นไปถามว่าได้เลขตัวใด
อ๋อใน
ศูนย์แล้วเลาก็วงสีแดง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะคนนอนนาบ่ได้พ้อกันหลายงวดแล้วเนาะหลัง
สวัสดีครับ
จ้า
จากที่ไปอยู่สกลบ่
จ้า ไปอยู่สกล
เป็นปีแล้วครึ่งปีเนาะ
จ้า
ครึ่งปี
เพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะไปซอยย่ากับปู่เฮ็ดมันแม่นบ่
จ้า แม่นจ้ะ
อ๋อจ้ะ
ถามข่าวหาเรื่อยอยู่
บัดนี้ มามื้อนี้เนาะพอได้ยินข่าวว่าคนนอนนากลับมา ก็เลยมาตามความฝัน
จ้า
เพราะว่าคนนอนนานี่เคยฝันแม่นเนาะจ้ะก็เลยมาถาม FC ก็บอกให้ตามให้ดูอยู่แต่ว่าบ่อยู่
จ้า
ก็เลยก็บ่ได้โทรหาพ่อมีแต่ถามข่าวนำกาก็ว่าเพิ่นบ่ทันมาจังซี้
จ้า
พอมื้อนี้พ้อกันกับกาก็เลยว่าคนนอนนามาแล้วก็เลย มาถามความฝัน
จ้า
ฝันดีบ่
จ้า มื้อนั้นก็ อั่น ฝันเห็นอ้ายกล้า เพิ่นมาหา แต่ว่ามื้อนั้นบ่ได้เลข ที่ฝันเห็นอ้ายกล้ามื้อนั้นน่ะบ่ได้เลข พอคืนที่สองก็เลยฝันอีก ฝันเห็นอ้ายกล้า เพิ่นมาถามว่า อั่น ได้เลขตัวใด ได้เลขตัวใดบัดนี้หนูก็เลยว่า อั่น ได้ตัวใดล่ะ แต่ว่าอยู่ในกระดาษน่ะ มันมีเลขอยู่
ในฝันน่ะบ่
จ้า ในฝัน
อ๋อฝันคืนแรกน่ะฝันเห็นกาซื่อๆ
ฝันเห็นอ้ายกล้าซื่อซื่อคืนแรก
ล่ะ ก็บ่ได้ถามอิหยังกันบ่
จ้า บ่ได้ถามอิหยังกัน ฝันเห็นเลาซื่อซื่อ
ฝัน จ้ะพอคืนที่สองมาฝันเห็นกาอีก
จ้า ฝันเห็นอ้ายกล้าอีก
แต่ว่ากานี่เพิ่นไปถาม
เพิ่นไปถามว่าได้เลขตัวใด
อ๋อในฝันเนาะ
จ้า
บัดนี้ได้ตอบเพิ่นบ่
ตอบจ้า บอกเลาว่า อั่น ได้418
ในฝันน่ะ
จ้า
418
แต่ว่าอยู่ในกระดาษน่ะ มันมีอยู่ มันมี70กับ60อ้ายกล้าเลาเลยบอกว่า เน้น70กับ60
อ๋อกล้าที่แรกกล้าไปถามว่าได้เลขตัวใด
จ้า
พ่ออั่นตัวบอกว่าได้เลข418
จ้า
กล้าเพิ่นว่ามันผันมีเลขอยู่ในกระดาษอีกบ่
จ้า แม่นมันมีเลขอยู่ในกระดาษเอง เลาเลยว่าเน้น70กับ60แล้วเลาก็วงสีแดง
70กับ60
วงสองตัวนั่นน่ะ
จ้า แม่น วงสองตัวนั้น
อืม
ติดเขียนไป
70กับ60นี่น้องก้าวงกลมสีแดงให้ติ
จ้า วงกลมสีแดงไว้
ปกติ ไปขอเลขเพิ่นบัดไปบอกฮอดเลขเพิ่นในความฝัน
<laughs> เออก็แปลกเนาะ
แต่ว่าก็ออกอยู่บ่แม่นบ่ไอ้กะ
ฮะ
ออกบ่ออกของอิหยังก็
โอ้แม่นมื้อนั้นออกฮานอยกับออกลาวครับ
ของออกหวยอันนั้น
ออก 607ครับ
อ๋อ ฝันเมื่อนั่นน่ะแล้วก็มาออกเลย
จ้า
ครับ
เว้าสู่เพิ่นฟัง
ออกสามตัวเลขลาวครับ
กล้าได้บ่ล่ะ
บ่ครับ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อครับ
เสียดายเนาะ
เข้าไปเบิ่งซื่อ
แต่แฟนเพิ่นปวดขาก็ยังเข้าฝันว่าเอายาไปให้แฟน
อื
เศร้าเศร้า
<laughs>
ม
เสย
เศร้า
โอ้แสดงว่ากล้านี่ก็สำคัญตัวนี้
โอ้ ไปหาผู้นั้นผู้นี้อยู่เด้อ
อืมไป
ง่ายไปเที่ยวบอกเลขตัวนี้ไหม
ต้องไปเข้าฝัน หาเทื่อก็สิบ่ออกอายุเพิ่นบ่ไอ้กาแต่ว่าบ้านเลขที่หนูก็129เด้
เพิ่ม
อ๋อ
บ้านเลขที่หนู
129
จ้า
ตรงกับ
อ้าว
ตรงกับอายุเพิ่นเด้
ตรงกับอายุพอดี อายุก็29
อายุ
อายุ29บ้านเลขที่ 129
แม่น
จ้า
อายุกล้าเพราะว่าฝันแต่เกี่ยวกับกล้าเนาะ
จ้า บ่แม่นออกอยู่บ่ไอ้กา129เลขอันนั้น
อายุ
จำบ่ได้ครับจำได้แต่มันออกอิหยังก็
ได้ยินแต่ว่าออกอยู่เดะ
ออก607ลาว อันนี้บ่
อายุ 29บ้านเลขที่129
ครับ
จ้า
อันนี้คือบ้านเลขที่เพิ่นบ่129
ไม่พี่มิ่ง
อ๋อบ้านเลขที่คนนอนนานะครับ 129
จ้า
ก็ไปตรงกับอายุกล้า
ครับ
29
จ้า
ครับผม
อืมเพราะว่า ฝันเกี่ยวแต่กับฝันเห็นแตะกล้าเนาะ
จ้า
ขนาดแฟนปวดขาอยู่หน้า กับ ฝันว่ากล้าเอายาไปให้ตื่นเช้ามาเศร้าอีหลี
ครับ ครับ
จ้า
โอ้แปลกตลอดเนาะ ไม่กล้าบ่แม่นนี่บ่
มื้อแรกนั่นล่ะที่ฝันเห็นเลาอั่นย่างมาแต่ว่าเลาย่างมานี่ที่แรกเป็นเลาอยู่พอย่างมาใกล้สิฮอดเรานี่เป็นปู่ปะขาวแหมจ้ะ
โอ้ยห้อย
อืม เป็นพอมาใกล้ๆเพิ่นเป็นปูผ้าขาวตอนเฮาตอนเลี้ยวเบิ่งเพิ่นว่าเป็นไอ้ก้า
จ้า จ้าเป็นไอ้กาอยู่ใส่เสื้อยืดสีดำธรรมดานี่ล่ะพอเริ่มสิย่างมาใกล้เรา
บัด อืม
เพิ่นกลายเป็นปู่ปะขาว
ห้อยบ่มันปูกาแล้วบ่เนาะบาดนี้เนาะ
อ๋อ
ปู่กาแล้ว
เป็นปู่แล้วบัดนี้
ก็บ่แน่แหล้วปู่ไอ้ก้าอาจสิมี
บ่แน่เด้อ
สิ่งที่บางคนคนมองบ่เห็นเนาะอาจสิมีแบบว่าเป็นองค์ที่รักษากล้า
จ้า จ้าเพราะว่าตอนที่เห็นเลาน่ะมันเป็นสถานที่หนึ่งที่แบบคือจั่งศักดิ์สิทธิ์เลยเดะแบบเหมือนอยู่ในป่า
อืม
เป็นที่ลึกลับน่ะ
เป็นสถานที่ลึกลับหรือว่าเป็นสถานที่หน้าที่สิมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หั่น
จ้า จ้าแม่นจ้ะ
อืม ห่วย สำคัญเด้อ
แต่ว่าเห็นไอ้กาย่างไปย่างไปหาเราพอไปใกล้ๆเพิ่นเป็นปู่ชีปะขาว เป็นปู่ผาขาวจั่งซี้เนาะแต่ว่าแฮ่งบ่ได้เลขมื้อนั้น
จ้า แม่น มื้อนั้นบ่ได้
เห็นซื่อๆ
จ้า
พอคืนที่สองมานอนนอนอีก จังค่อยก็ฝันเห็นไอ้กาฝันว่าไอ้กาไปถามเลข
จ้าเดี๋ยวเราไปถามเลข
เทิงไปถามเทิงไปบอก
จ้ามื้อที่สอง
ไปถามแล้วไปบอก
ถามแล้วก็
ถาม
พร้อม
ไปบอกพร้อม
อืม
วงกลมให้พร้อมติ
จ้า
แปลกเนาะ วงกลมให้ตัวใดก็
70กับ60จ้ะ
70กับ60ครับ
แดงบ่ในฝัน
ตัวเลขบ่จ้ะ
จ้าตัวเลขกับเฮอที่เพิ่นวงให้เพิ่นวงให้สีแดง
เพิ่นเอา ปากกาสีแดงวง
อืมแต่ว่าเขียนสีน้ำเงิน
ปากกาสีแดงวง
จ้าสีน้ำเงิน
บ่ วงให้สองคู่
จ้า70กับ60
วงกลมให้คือกันอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
บางทีไปถามเด็กน่าสิเอานำเพิ่นเนี่ยไปบอกเพิ่นพร้อม
เนาะคือไปบอกไปวงให้เพิ่นพร้อมกับแปลกดีเนาะกาเนาะ
ครับ
ก็บ่แน่ อาจจะเป็นองค์ที่เฮาบ่รู้ แต่ว่าเบิ่งเบิ่งก็ว่าเป็นก้า แต่ก็คือน้องว่าล่ะ
จ้า
เบิ่งไกลๆย่างไปน่ะมันก้า แต่ว่าพอไปใกล้ๆเป็นปู่ชีปะขาว
จ้า
ตอนที่เห็น กล้าไปถามอาจสิเป็นกล้า แต่พอตอนไปบอกเลขตอนวงให้อาจสิเป็นปู่
จ้าแม่นอยู่จ้ะ จ้า
ก็ได้ อันนี้เฮาก็
แม่น
บ่สามารถสินี่ได้เนาะ
จ้า
เพราะว่าก็แปลกๆอยู่กล้านี่ก็รู้สึกว่าจะมีเส้นมีหยังของเพิ่นอยู่
บัดนี้ตัวเลขชุดนี้คนนอนนามักตัวใดบัดนี้มีเลขมักบ่ครับ
มักก็ มักตัวที่เพิ่นวงให้ล่ะจ้ะ
70กับ60มันบ่เพราะว่าเพิ่นวงให้เนาะ
จ้า
70 กับ 60
แม่นเพิ่นวงให้ อัน 418เพิ่นไปถามซื่อๆแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเน้น70กับ60
แสดง
อ๋อเจ้าของ418นี่เป็นคนนอนนาบอกกล้า
จ้า
แต่ว่ากล้าพันไป มันมีกระดาษ
จ้า
กระดาษมันมีตัวเลข70กับ60ได้ว่า
จ้า
เน้นให้เน้นตัวนี้กับวงเอาปากกาแดงไปวง70กับ 60
จ้าเพิ่นวง
ก็แปลกแปลกอีหลีแปลกตรงที่ไปถามเลขเพิ่นแต่ว่าไปให้เลขเพิ่นเนี่ย
อา ไปบอกเพิ่น <chuckles>
จ้า
บาดนี้บ้านเลขที่ที่ฝันหัน129
จ้า129
อายุคนที่ฝันถึง คือน้องก้า
จ้า
ครับ
29 ปีซึ่งไปตรงกับบ้านเลขที่
29
จ้า
129
แต่ฝันล่าสุดที่ว่าฝันว่าได้กบฝัน
อ๋อกบ
แม่นเป็นจั่งใดล่าสุด
ฝันเห็นกบ กบตัวแม่นี่ล่ะมันป่วย ก็เลยไปเบิ่งมันอยู่ในกระชังว่ามันป่วย พ่อใหญ่อั่นเฒ่าๆจักหน่อยนี่ล่ะมีอายุเลาเลยไปจับ เบิ่งเลยว่าเอ้ามันป่วยตัวนี้เลาว่า ผู้ชายผู้เฒ่าไปจับกบ แต่ว่าหนูน่ะไปยืนเบิ่งซื่อๆ
ผู้เฒ่าไปจับกบ
ผู้เฒ่าจับกบ
จ้า
กบกับเก้า ผู้เฒ่ากับเก้า
ผู้เฒ่าก็เก้า <coughs> เก้ากับแปดนะครับผู้เฒ่า
เป็นแปดเป็นเก้านี่นะ
ยังไงก็ตีซอยกันนะครับเด้อ
จ้า
ก็บ่แน่แล้วอาจสิ99กับ29คือเก่าเอาใส่โตนมันจังคำว่าหลายโต
ครับ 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 <laughs> 29 99แม่นครับ
เอากะอีหลีเด้เนาะผู้เฒ่าไปจับกบ
ผู้สาวผู้ชาย
ครับ
อืม
ผู้เฒ่าผู้ชายไปจับกบ
มันก็มาอยู่ตัวนี้เด้นี่
ครับมันก็อยู่เก่า
นั่นก็เป็น99มันก็29 ต่อเพราะว่ากบก็เป็นเก้าเนาะ
ครับ
กบกับเก้า
อีแปดออกมาแม่แปะ
ผู้เฒ่าก็ นอกจากสิตีไป 98
ออกไป
คันบ่98ก็เอาตัวนี้เล่นนี่29 นี่เลย
ครับ 29
เอาตัว29นี่เลย
99 เอาแต่29
อืม
99มามันสิพากันหายตัว
สิบ่เก่าอีกบ่ฝันเห็นยายอีกคือกันเด้
แน่
มันแม่นเก้า
แต่ว่าเรามีชีวิตอยู่เด้ยายนี่ มันก็ไปถามเลาอั่น ถามว่าอั่นแม่ใหญ่อายุเท่าใดแล้วเลยว่า เลาว่า59เลาว่าอายุเลา
นั่น
แม่ใหญ่น่ะ
จ้า แม่ใหญ่
ฝันเห็น
น้องฝันเห็นเล่าเป็นบ่
จ้า
59
59 ก็บ่ทันได้สิไปฮอดเก้า
ตามอายุเรา
บ่ทันได้เฒ่าเฒ่าก็สิไปฮอดเก้าคันแม่นตามมัน
59
ตามอันนั้นเนาะ
จ้า
80 90ค่อนค่อยสิตีไปฮอดเก้าดิเนาะ
อายุ 59
แม่นผู้เฒ่าดินี่ แต่ว่าฝันเห็น แม่ยาย
จ้ายาย
ก็เลยไปถามอายุเล่าอายุ59ปี
จ้า
แสดงว่าตัวเลขอยู่นี่แล้วเนาะ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ